ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันอยู่คนเดียวที่ทะเล เฮ้ย ฉันไม่มีเพื่อนเลยเหรอเนี่ย ฉันต้องอยู่คนเดียว เพื่อนก็ทิ้งฉันไป ไม่มีอะไรกินมา 5 วันแล้วเนี่ย ฉันหิวไปหมดเลย ไม่มีเพื่อนมาอยู่กับฉันเลย ฉันไม่รู้จะทำยังไงกิน ฉันหิวจนจะตายอยู่แล้วอ่ะ <laughs> มันไม่มีโต๊ะไหนที่มีอาหารทิ้งให้เหลือเลย ฉันหิว ฉันจะทำไงดีเนี่ย ฉันหิวไม่ไหวแล้ว เฮ้ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย อุ๊ย ฉันติดอยู่บนเกาะเหรอ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ฉันติดอยู่บนเกาะ ให้ตรงนู้นได้ยินฉันไหมอ่ะ เฮ้ย ฉันติดอยู่บนเกาะคนเดียวเหรอเนี่ย <laughs> ฉันติดเกาะอยู่คนเดียว ฉันจะทำไงดีเนี่ย ฉันจะคิดสั้นดีไหม ฉันไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว ฉันอยู่ไปก็โชคร้ายอยู่ดี ไม่ได้ ตอนนั้นโชคร้ายแล้ว ตอนนี้โชคร้ายกว่านี้อีก แล้วฉันจะหาทางกลับได้ยังไง เอ๊ะ ข้างบนมีลูกมะพร้าวอยู่เหรอเนี่ย ฉันก็กินมะพร้าวได้นะ โอเค แต่อันดับแรก ฉันต้องการอาหารมาก เฮ้ย ฉันตัดต้นไม้ดีกว่า เพราะว่าฉันจะได้เผาไง เฮ้ย ตรงนี้มีเห็ดด้วย ว้าว เห็ดน่ากินจัง แล้วเห็ดนี้มันเป็นเห็ดที่ปลอดภัยด้วย เป็นเห็ดที่หายากมากๆ อุ๊ยปลอดภัยมากนะเห็ดเนี้ย ฉันเคยกินมาหลายครั้งแล้วอะ แล้วฉันก็ติดใจเห็ดนี้ด้วย ตอนนี้ฉันตัดต้นไม้ก่อน ถ้าตัดต้นไม้ฉันก็จะได้ไม้มา แล้วฉันก็จะเอาไม้มากองรวมกันแล้วก็ใช้ไฟ อย่างนี้ก็ได้ เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า ฉันจะทำยังไงอะ อ๋อ ฉันก็จะถีบต้นไม้ไง ตึ้ง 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 ไปไปไป ต้นมะพร้าวแค่นี้ยังไงก็ต้องล้ม ตึ้ง ตึ้ง เขาบอกมันอยู่มา130 ปีเลยนะเนี่ย ตึ้ง ไปไป ฉันเป็นนักมวยเก่ามาก่อน มวยหญิง ไป ฉันรู้วิธี อุ๊ย ฉันมีมีดอยู่ในกระเป๋านี่นา ฉันพกมีดมาด้วย นี่ฉันจะตัดกิ่งมัน เตอะเตอะเตอะ อุ๊ย อ่อนด้วย ตึกตึกตึก ตึกตึกตึก โอเค ได้ต้นไม้แล้ว ส่วนนี่แน่ เกือบถึงแน่ โอ้โห แล้วตัดจนมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย โอเค อีกน้อยเดียวตกลงมา ตกลงมา ได้มันแล้ว โชคของเราแล้ว ไปเอาเห็ดมาดีกว่า อุ๊ย แต่ฉันอยากกินปลามากเลยอ่ะ หาปลาในนี้ดีกว่า ฉันว่ายน้ำเป็น ไป ฉันจะกินแกปลา ย่า โดนแน่ อ้ำ ไปหาปลาดีกว่า งมงมงม งมแก นี่เจ้าปลา โดนไฟแล้วนะ นี่ฉันจะใส่ได้ ซึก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  นี่ ดอนดอน ไปเก็บ เอากองมันไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค นี่ฉันใช้กองนี้นี่แหละ เฮ้ย ไฟมันติดติดดับดับอ่ะ เฮ้ย ได้แล้ว เจ้าปลาไป เจ้าปลา นี่ แซ่บอร่อยมาก กินมะพร้าวดีกว่า หุยน้ำมะพร้าวหมดแล้วทิ้งไป อร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ยจังอร่อยมาก เฮ้ยฉันก็ดำรงชีวิตได้แล้วนะเนี่ย ก็จบกันแล้วนะทุกคนกับละครสั้นเรื่องนี้ ก็อย่าลืมฝากติดตามเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย